12 กันยายน 2502 พบศพหญิงสาวลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา ใกล้กับท่าเรือวัดเฉลิมพระเกียรติ ผู้ตายคือนวลฉวี ตรวจสอบบนสะพานนนทบุรี ต่อมาถูกเรียกว่าสะพานนวลฉวี พบรอยเลือด แสดงถึงการเอาศพมาไว้ตรงจุดนั้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นกลายเป็นตำนาน